Rester รุ่น Alpha เก้าอี้นวดไฟฟ้าที่ให้สัมผัสเหมือนมีหมอนวดมืออาชีพผู้รู้ใจคุณมานวดให้ถึงบ้าน ดีไซน์หรูหราทันสมัย ด้วยวัสดุที่ทำจากหนัง พี ยู เกรดพรีเมียม จัดวางไม่เปลืองพื้นที่ด้วยระยะตั้งห่างจากผนังแค่เพียง แปด เซนติเมตรเท่านั้น ฉลาดกว่าด้วยระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ Body Scanning ก่อนเริ่มนวด และผ่อนคลายกล้ามเนื้อเต็มที่ด้วยระบบท่านั่ง Zero Gravity ลดแรงกดทับ สะดวกสบายด้วยระบบการนวดแบบเคาะ คลึงเบาๆ และกดจุดนวดได้ทั้งบริเวณคอ ไหล่หลัง เอว เข่า น่อง และฝ่าเท้า มีโปรแกรมนวดอัตโนมัติ สิบเอ็ด แบบ เช่น โปรแกรม Morning สำหรับตอนเช้า Stretch ยืดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ และมีโปรแกรมนวดกำหนดเองได้อีก สิบสี่ แบบ พิเศษสุดด้วย Special Program นวดความร้อนบริเวณเอว ลูกกลิ้งนวดฝ่าเท้า สั่นสะเทือนเบาะนั่ง พร้อมฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ความสบาย รองรับการชาร์จแบตมือถือแบบไร้สาย และแบบช่องเสียบ ยู เอส บี พร้อมลำโพงบลูทูธเพื่อเสียงเพลงผ่อนคลายขณะนวด เลือกซื้อเก้าอี้นวดไฟฟ้า Rester รุ่น Alpha ได้ที่แอป NocNoc NocNoc แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณ
NocNoc.